สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่ก็จะมาพูดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการประกันรถยนต์นะครับแบบไม่ระบุคนขับและระบุคนขับมีความแตกต่างกันอย่างไร ก็ถ้าเกิดเรามีรถคันหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็แบบว่าเราต้องการนะครับเอ๊ะความมั่นคงนะครับแล้วก็ไม่ต้องการมีปัญหานะครับเวลาที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเราก็ต้องเดินเข้าไปซื้อประกันชั้นหนึ่งที่บริษัทประกันใช่ไหมครับและเมื่อเราเดินเข้าไปซื้อปุ๊บเนี่ยเราบอกว่าอ่าผมต้องการนะครับประกันชั้นหนึ่งให้กับรถรุ่นนี้ยี่ห้อนี้นะครับก็บริษัทประกันก็จะคำนวณเบี้ยออกมาให้ถ้าบริษัทประกันไม่ได้ถามคำถามอะไรคุณเพิ่มเติมเลยนะครับแสดงว่าบริษัทประกันเนี่ย ออกกรมธรรม์แบบไม่ระบุคนขับให้คุณนั่นคืออะไรครับนั่นคือหมายความว่าบริษัทประกันนะครับจะคุ้มครองนะครับ รถคันนี้นะครับโดยไม่สนใจว่าใครขับ เป็นต้นว่าพ่อเราแม่เราตัวเราน้องสาวเราปู่เราย่าเราหรือแม้แต่การที่เราให้เพื่อนเราไปขับนะครับแล้วรถปึ้งเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยบริษัทประกันไม่สนใจนะครับว่าใครเป็นคนขับ เห็นไหมครับบริษัทประกันก็ให้ความคุ้มครอง ถ้าเกิดเขาไม่ได้ละเมิดกฎที่อยู่ในกรมธรรม์นะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณละเมิดกฎที่อยู่ในกรมธรรม์นะครับบริษัทประกันก็ไม่คุ้มครองอย่างเช่นว่าเอารถไปขนยาเสพติดหรือว่าเมาแล้วขับเนี่ยบริษัทประกันก็จะไม่คุ้มครองแต่ถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในข้อที่มันผิดพลาดนะครับไม่ข้อที่อยู่ในข้อละเมิดเขาจะให้ความคุ้มครองโดยไม่สนใจคนขับ ซึ่งกรมธรรม์แบบนี้ดียังไงครับดีครับเหมาะสำหรับการที่เรานะครับใช้รถแบบที่มีคนใช้เยอะๆนั่นก็หมายความว่ารถคันนี้มีคนใช้หลากหลายมากเลยหลายคนมากดังนั้นนะครับก็เหมาะกับการทำกรมธรรม์แบบนี้เพราะว่าไม่เวลาเกิดเหตุเราไม่ต้องกังวลนี่ครับบริษัทประกันให้ความคุ้มครองแต่นะครับในกรณีที่ อ่ะเรามีรถคันหนึ่งเหมือนกันแต่คนใช้น้อยอ่ะอย่างเช่นว่าเฮ้ยเราใช้อยู่คนเดียวอ่ะ อย่างนี้ครับควรใช้กรมธรรม์ที่เรียกว่าระบุคนขับครับเพราะว่ามันจะทำให้เราจ่ายเบี้ยน้อยลงอย่างเช่นนะครับว่าสมมุตินะครับว่าคนอายุห้าสิบปีเนี่ยถ้าเกิดเราใช้กรมธรรม์แบบระบุคนขับเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นครับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าคุณจะได้เบี้ยลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเห็นไหมครับจากเมื่อกี้สมมุตินะครับว่าถ้าเกิดเราต้องจ่ายเบี้ยประกันนะครับ หนึ่งหมื่น บาทคุณก็จ่ายแค่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับเพราะลดไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดมัน สองหมื่น บาทคุณก็จากเมื่อกี้ลดไป หนึ่งพันห้าร้อย ก็คราวนี้ก็ลดไป สามพัน เพราะมันเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับว่ามันจะถูกลงมากเลยถ้าเกิดคุณระบุคนขับแต่นะครับมันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันคือการระบุคนขับเนี่ยมันระบุได้แค่สองคนนะครับระบุเกินกว่านั้นไม่ได้และก็ต้องเป็นความสัมพันธ์ในเครือญาตินะครับอย่างเช่นว่าเฮ้ย พี่อั้นนะครับอาจจะขอกับพ่อได้สองคนอย่างนี้ได้แต่นะครับพี่อั้นไม่สามารถกับเพื่อนพี่อั้นมาโยงกันใยกันได้นะครับถ้าเกิดมันไม่ใช่มีความสัมพันธ์ทางด้านสายเลือดหรือเป็นญาติโกโหติกากันทางสายเลือดนะครับมันจะโยงความสัมพันธ์กันไม่ได้อย่างเช่นอ่านรถคันนี้ใช้สองคนเองผมกับเพื่อนผมครับเป็นอะไรครับเพื่อนครับไม่มีอะไรกันเลยครับไม่มีความสัมพันธ์ทางด้านสายเลือดกันเลยกันครับ บริษัทประกันก็จะไม่ให้นะครับอันนี้ก็คือเรื่องหนึ่งนะครับกับเรื่องของการระบุคนขับและก็การระบุคนขับนะครับในกรณีที่เกิด ว่าช่วงอายุไม่เท่ากันเขาจะเลือกดูช่วงอายุที่มีความเสี่ยงมากที่สุดอ่ะอธิบายง่ายๆแล้วกันเนาะ ความเสี่ยงมากที่สุดหมายความว่าอะไรครับ อย่างเช่นเมื่อกี้พี่อันบอกไปใช่ไหมครับว่าคนที่อายุ ห้าสิบ ปีได้รับส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่าสมมุตินะครับมีคุณพ่อคนหนึ่งเนี่ยเขาใช้รถคันนี้กับลูกของเขานะครับ ลูกของเขาเนี่ยอายุ ยี่สิบ ปี คนอายุ ยี่สิบ ปีเนี่ยได้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับว่าส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทประกันมองว่าเฮ้ย คนคนนี้ ใช้กันอยู่สองคน แต่ว่าเวลาเลือกนะครับเขาเอาคนที่ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นหลักนะครับ เพราะว่าเขามองว่าคนอายุน้อยนะครับ มันจะมีเขาเรียกครับความใจร้อนเนี่ยดังนั้นเนี่ยอุบัติเหตุเกิดเยอะ เขาไม่ได้เอา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าเปอร์เซ็นต์ มารวมกันนะครับ เขาเอาคนที่มันมีโอกาสเสี่ยงนะครับสูงสุด เพราะว่าเขามองว่าคนยิ่งอายุน้อยเนี่ยการตัดสินใจเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็จะแบบเร็วใช่ไหมครับ และดูตามสถิติเนี่ยคนอายุน้อยเนี่ยขับรถมากกว่านะครับ แล้วก็เยอะกว่าและมีเกิดอุบัติเหตุมากกว่า ดังนั้นเนี่ยเวลาที่คนสองคนนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องกันเนี่ยปุ๊บเนี่ยเขาจะดูว่าเฮ้ยตัวเลขตัวไหนเนี่ยมันน้อยกว่าเข้าตัวนั้นเป็นหลัก และอย่างหนึ่งนะครับ แล้วกรมธรรม์แบบระบุคนขับมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าสมมุตินะครับเฮ้ยวันนั้นเนี่ย เราคนที่ระบุคนขับไม่ใช่เป็นคนขับอ่าอย่างเช่นว่าอาจจะให้เพื่อนยืมไปนะครับ ตัวอย่างเมื่อกี้ให้เพื่อนยืมไปแล้ว สมมติเพื่อนไปขับชน สิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับ คุณต้องจ่ายค่าปรับก่อนนะครับ ในการทำผิดนะครับ สองพัน บาท บริษัทประกันถึงจะยอมคุ้มครองให้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณมั่นใจจริงๆนะครับว่ารถคันนี้ใช้กันอยู่แค่คนหรือสองคน แนะนำนะครับว่าให้ใช้กรมธรรม์แบบระบุคนขับนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรถนะครับที่ใช้กันหลายคนก็แนะนำว่าเป็นแบบไม่ระบุคนขับครับ มันก็จะง่ายกว่านะครับ นั่นก็คือมีข้อดีข้อเสียต่างกันหนึ่งก็คือว่ากรมธรรม์แบบไม่ระบุคนขับเนี่ยดีมากเลยใครขับก็ได้ แต่ข้อเสียคือเบี้ยสูง กรมธรรม์แบบระบุคนขับ ข้อดีคือเบี้ยถูก ข้อเสียคือว่าห้ามให้ใครใช้นะครับ ถ้าเกิดคุณให้คนอื่น นอกจากคนที่ระบุในกรมธรรม์ใช้เนี่ยเวลาเกิดความเสียหายขึ้นมาคุณต้องจ่ายค่าปรับก่อน โอเคครับ อันนี้คือสาระดีๆจากพี่อั้นในวันนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดใครนะครับสนใจนะครับในเรื่องการทำพรบนะครับหรือว่าการประกันรถยนต์นะครับ และต้องการที่จะทำนะครับ ก็สามารถติดต่อพี่อั้นมาได้ตามเบอร์และลิงก์ที่อยู่ข้างล่างนะครับ ก็เดี๋ยวจะดูแลให้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปก่อนครับ แล้วกลับมาเจอกันในในคลิปหน้าครับผม